มาถึงคู่เอกนำรายการแล้วนะครับในศึกมวยไทยมรดกคนไทยในการทำงานของทีมงานเพชรยินดีครับ คู่เอกที่ทุกท่านรอคอยก่อนเข้านอนครับ มุมแดงครับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามครับมาดูประวัติก่อนนะครับ สุภพรแสนวงครับยี่สิบเจ็ดปีจากมหาสารคาม มีร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลครับเป็นหัวหน้าคณะผู้จัดการ ก็ฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยดาบรันสารคามนะครับแปดสิบครั้งชนะหกสิบแพ้สิบแปดเสมอสอง แหมตั้งแต่มาอยู่ในสังกัดของเพชรยินดีนะครับชกสายเพชรยินดีนี่โอ้โหผลงาน ดีเหลือเชื่อครับชนะปานเพชรไฟเตอร์มวยไทยชนะไก่ป่าพอวิเศษยิมชนะเดชยาเพชรยินดีอะคาเดมี่ ส่วนน่ารักสจโต้งปราจีนครับอดิศักดิ์พันทิพย์ยี่สิบปี จากภูเก็ตนะครับ ก็มาฟิตซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับมี เสี่ยโบ๊ทนะครับเป็นหัวหน้าคณะมีสจโต้งปราจีนครับวันนี้ก็มาติดขอบเวทีนะครับให้การสนับสนุนครับ ผลงานมีชนะน็อกเพชรสายฝนเอราวัณครับแล้วก็แพ้คะแนน ซูเปอร์แบงค์ล่าสุดนี่ชนะกิจเพชรรัตนพานุนะครับที่ชนะสงขลาวันนั้นนี่ชกกันเร้าใจมากครับ นี่คือคู่เอกนะครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เท่ากัน
ครับสำหรับกรรมการห้ามบนเวทีนะครับใช้กรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการปรวัตรแขกสินธรชุมพล อินทยศและธงชัยทองเสวกให้คะแนนครับ
คู่นี้ห้ามพลาดเลยนะครับ นี่ถือว่าเป็นนักชกค่าตัวเงินหลายหมื่นแล้วก็เป็นนักชกแถวหน้านะครับในรุ่นประมาณเฟเธอร์เวทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนี่ยืนหัวแถวเลยครับน้าหมิงครับ
นี่แหละครับเป็นมวยในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับแล้วก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับอุทัยทัพอาสาด้วยนะครับที่ปรึกษา เอส เค ชาวเลจำกัดพบโต้งเขาวินด้วยนะครับแล้วก็ชมรายการนี้อยู่แล้วก็มีทั้งทนายนะครับทนายก็เป็นผู้เรียกว่าดูรายการนี้ตลอดยุทธการนะครับบอกเงินแล้วก็เล็กสายใหม่ด้วยนะครับแกชอบรายการนี้มากเลยขวามือนะครับที่ขึ้นมาเนี่ยจะถอดมงคลฝ่ายน้ำเงินวันนี้ก็คือนี่ โต้งของเรานะครับสจโต้งปราจีนบุรีนะครับ
มุมแดงก็มีคุณหนุ่มเดินสายนะครับขึ้นมาถอดมงคลก็เป็นตัวแทนของ ผู้กองรันนะครับ ตีได้ไม่ได้ครับมีคำถามก่อนต่อยแน่นอนครับเพราะว่ากางเกงสีแดงนี่ประเภท หน้าบ้านแขวนป้ายเลยครับว่ารับจ้างตีเข่าเป็นอาชีพหลักของเขา ส่วนน้ำเงินน่ารักนี่ก็ขวามีไว้ยืนครับซ้ายล้วนๆครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเริ่มแล้วนะครับวินาทีที่ทุกท่านรอคอยยกแรก
เอาละครับคู่นี้นะครับจับตาดูดีๆนะครับความแข็งแรงเก๋าเกมกระดูกมวยอยู่กับทางด้านของฝ่ายแดงนะครับแต่ว่า ความรุนแรงนะครับโดยเฉพาะศอกอันตรายเหลือเกินเนี่ยอยู่กับทางด้านน่ารักนะครับจับตาดูดีๆนะครับเรียกว่ามีนับมีน็อกมีแตกให้เห็นแน่ครับคู่นี้
อ้าวคะแนนที่ออกมานะครับของคู่ที่ผ่านมา สี่สิบแปดต่อ สี่สิบเก้า ทั้งสามเสียงครับ
ติดตามกันนะครับนี่เป็นคู่เอกของทุกท่าน และพรุ่งนี้เราก็เจอกันครับที่นี่แหละครับ รับชมกันได้ครับความมันความเร้าใจครับมวยมันวันศุกร์ แหมแค่คู่เอกคู่เดียวก็ต้องดูแล้วล่ะครับ ทักษิณเล็ก ดี เอ็น มวยไทยครับสุดยอดฝีมือเจอกับลังขาวอสังประภัยสุดยอดมวยเข่าแห่งยุค ใครคือเบอร์หนึ่งครับในรุ่นไลท์เวทพรุ่งนี้ตกลงชกกันที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับ
เอาละครับไม่มีตกใจเหมือนกันนะครับทางด้านของน่ารักรุ่นน้องก็จริงนะครับซ้ายกับขวาครับซ้ายของน่ารักกับขวาของเพชรนิรันดร์เอาละครับดูจังหวะวงในสู้กันนะครับ เอาละยังตีกันไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
มามวย รายการนี้ใครๆก็ดูนะครับอุทัยทัพภาษาก็ชมผบ.โต้งเขาบินก็ชมรายการโอ้บอกว่าจัดมวย พลิกไปพลิกมาตลอดเลยทีเดียวนี่แหละครับแล้วก็ ก็เลยขอบคุณทางประธานบริษัทเพชรดีมาด้วยแล้วก็โปรโมเตอร์ทุกท่านเลยทีเดียวที่จัดรายการให้แฟนได้ชมกันทั้งเมืองเลยทีเดียวนะครับชมการถ่ายทอดสดนะ
อ่ะผ่านไปสามคู่นี่แหมนักชกคนไหนขึ้นมาดูดีตามสายตาแฟนมวยนี่เสร็จหมดเลยนะครับ
เรียกว่าพลิกล็อกกันตลอดเลยนะครับสามคู่ที่ผ่านมาวันนี้มาดูคู่เอกนะครับเกมการชกนี่จะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆเชื่อเหลือเกินว่า ต้องสนุกตื่นเต้นเร้าใจแน่นะครับเพราะทั้งคู่นั้นก็ต่างมีอาวุธเด็ดด้วยกัน
อ้าวขวากับซ้ายแม่จัดมวย จัดมวยนี่คนละทางเลยนะครับ ฝ่ายแดงนี่เพชรนิรันดร์ขวาน้ำเงินน่ารักซ้าย มา นี่โดยมากก็นักมวยรุ่นนี้นะก็เอานักมวยชื่อก่อนๆที่ดังๆนี่นะมาตั้งแล้วก็ดูแล้วก็คล้องจองว่างั้นเถอะคู่ขี้สูสีตลอดคู่นี้ในน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ
เจอกันได้ถูกที่ถูกเวลานะครับ เพชรนิรันดร์ก็กลับมา ต้องบอกว่าฮอตฮิตอีกครั้งหนึ่งครับยังไม่แพ้ใครเลยครับ เป็นนักชกที่แหมเงินอัดฉีดนี่ ไม่กล้าบอกจริงๆครับเพราะว่าเยอะจริงๆเกือบเกือบห้าแสนแล้วนะครับกลับมาภาคนี้ครับ
เนี่ยนะอืม
เรียกว่าไม่สมบูรณ์ไม่แกร่งจริงนี่ทางด้านของหมวดรันนะครับผู้กองรันเรานะครับ
ผู้กองร้านผู้กองร้านผู้กองร้าน
ไม่ไม่ปล่อยให้ขึ้นชกแน่นอนนะครับและเรื่องการฟิตซ้อมนั้นก็หายห่วง
อืม อืม
แล้วก็ตั้งแต่ย้ายมาสายของเพชรยินดีนี่ดูว่าโอ้โห โชว์ฟอร์มได้สวยจริงๆเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สองครับ
ท่านผู้ชมครับผ่านมาหนึ่งยกนะครับดูไฮไลท์นะครับของยกที่ผ่านมา ฝ่ายแดง กับน้ำเงินนี่ดูดีเลยทีเดียวเพชรนิรันดร์แดงนะครับน้ำเงินน่ารักโดนเตะก้นไปทีนึง นี่ เอาบังเข้าไปน่ารักฟัน ผ่านมาหนึ่งยกวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์คุณอดิเรกศรีปาทักษ์นึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์ยี่สิบเอ็ดสาขาศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้าจากเคมอเตอร์นะรับประกันยนต์แปดปีเนี่ยรถผู้ตั้งสิบปีนะแล้วก็อย่าลืมว่าจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังแล้วก็ห้าดาวนมสดเมจิด้วยเจียไตชัวเดะเดะ นะแล้วก็ไทยนครพัฒนาจำกัดทิฟฟี่แอนตาซินซาร่าแล้วก็โสมโอทีโสมบริทักษ์จับตราแปลงสิบพันคู่ถ้วยทองโอสถ แล้วก็มีคุณณรงค์ว่องประเสริฐการนะครับทวินสเปเชียลจำกัด
ตามกันต่อนะครับเพชรนิรันดร์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากสารคามครับน่ารัก ยี่สิบ ปีจากภูเก็ตครับยกสองครับ
มาแล้วครับพยายามจะเบียดในเลยนะครับทางด้านของเพชรนิรันดร์มาดูกันทางด้านของน่ารักเองก็พยายามที่จะไล่แขนสู้ดูการของการกดไม่ธรรมดานะครับเรียกว่าไล่แขนกดแขนเอาไว้ทำให้ทางด้านของเพชรนิรันดร์นั้นยังตีไม่ถนัดครับ
อ้าว ดูดีตลอดนะครับผบ.โต้งเขาวินเขาบินก็ชมรายการนี้อยู่นะเล็กสายไหมนะนี่อุทัยทัพอาสาไม่ต้องห่วงเลยชอบอยู่แล้วในเรื่องมวยเนี่ยนะอะไรๆก็ชอบทั้งหมดอ่ะ
ปักหลักกันกลางเวทีเลยนะครับ คู่นี้นี่เชื่อว่าจะต้องลุ้นกันไปปลายครับ น่ารักขยับแหมการฟิตซ้อมหายห่วงนะครับไม่ต้องไปสืบไปเสียเวลาครับทั้งคู่แดงนี่ซ้อมอยู่ดาบรันสารคามครับ วีรพลสหพรหมดูแลการฟิตซ้อม น่ารักก็ซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่มีมีเทรนเนอร์เยอะเลยครับ ไม้หมูหวานก้องพิภพเพชรยินดีแข้งขวาไปคืนด้วยขวาครับ
นี่แหละครับซ้ายเริ่มทำงานแล้วนะครับทางด้านของน่ารักเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็ศอกซ้ายนี่ถือว่าเป็นอาวุธเด็ดเลยนะครับที่เก็บคู่ต่อสู้มาหลายต่อหลายรายนะครับมาดูกันว่าวันนี้จะงัดออกมาใช้ได้ผลหรือเปล่าเพราะว่าทางด้านของเพชรนิรันดร์เองนี่ก็ดูว่ากาดไม่ตกรู้นะครับว่าศอกของน่ารักอันตรายไม่ประมาทครับ
นี่แหละครับผู้กองรันในเรื่องมวยแล้วเนี่ยโอ้ยเป็นในเรื่องมวยแล้วไม่ต้องห่วงเลยชอบแล้วก็เป็นผู้ให้ด้วยนะผู้กองรัน น้ำเงินน่ารักซ้ายนะครับขึ้นมาหมัดหมาดเลยทีเดียวยุทธการบองเงินก็นี่แหละครับลุ้นอยู่เอา
ขยับไปเรื่อยเอาแล้วครับแข้งขวานะครับ ออกไปก่อนทักทายไปก่อนดูเพชรนิรันดร์พยายามที่จะขยับเข้าหาเหมือนกันโอ้
โอ้ย
ยนี่แหละครับโดนเข้าไปแล้วครับซ้ายทิ่มตรงๆครับถึงกับสุดเซเมาครับตอนนี้
โอ้โหหมัดซ้ายครับโอ้โหเห็นเห็นเลยครับเปี้ยงว่าก้นเตี้ยครับน่าน่าจะน่าจะฟื้นแล้วครับน่าจะฟื้นแต่ว่าต้องอย่าโดนอีกชุดหนึ่งนะครับ
โอ้โหตอนนี้พยายามจะรุกไล่แล้วนะครับทางด้านของน่ารักดูครับศอกเอามาดูต้องคล้องแล้วครับตอนนี้ทางด้านของเพชรนิรันดร์พยายามจะคล้องคุมเอาไว้นะครับประคองเกมเอาไว้ก่อนครับ
โอ้โห แม่น่ารักนี่แกกะเก็บเลยอ่ะ ได้ทีแกขี่แพะไล่เลยอ่ะน้ำเงินแต่ว่าหายแล้วหายงงแล้วฟื้นแล้วเพชรนิรันดร์พูดถึงว่ากระดูกผ่านชั่วโมงเยอะน่ารักดาวโรจน์ดวงใหม่แต่ว่าซ้อมอยู่นี่เพชรดีไม่ต้องขู่อ้าวหมัดโอ้ ยืนมวยทรงมวยนี่ใช้ได้เลยนะครับซ้าย
เอา อาวุธนี่คมทุกลูกเลยนะครับทางด้านของน่ารักหมัดนี่ก็ทิ่มเข้าไปคมครับแข้งซ้ายแล้วก็ศอกอันตรายเอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สามครับ
ท่านผู้ชมครับนี่เลยครับหมัดนี้นะครับยังยังไม่โป้งปังยังไม่โป้งหมัดนี้เลยครับเต็มกระโดงคางเลยโอ้รูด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 โอ้โห จะเล่นบาทาลูกพักลูกเอาตามเลยนะที่ทองแล้วน่ารักน่ารักนี่เลยครับ โอ้โห นี่ใช้สสจต้องประจีนด้วยนะเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับแต่ว่าหัวหน้าคณะนี่เป็นผู้กองไปแล้ว นี่ปักษาแหวกด้วยแล้วปลายยกฟื้นเลยทีเดียวเอาออส
แม่เพชรนิรันดร์นี่ฟื้นเร็วนะครับแสดงว่าการฟิตซ้อมนี่ดีเยี่ยม อ่ะมาตามกันต่อครับยกที่สามครับยกสองไม่ได้มีการนับกันเกิดขึ้นนะครับแค่เซถลาครับพี่อลี
เอาละครับยกสามเริ่มฟื้นแล้วนะครับทางด้านของเพชรนิรันดร์ต้องพยายามเบียดเข้ามาใกล้ๆปล้ำในอาชีพเข่าต้องเดินต้องเบียดนะครับโอ้แต่ว่าน่ารักนี่ดูว่าไม่ปะทะแล้วตอนนี้อาศัยหลักเหลี่ยมเชิงนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกโอ้โหงัดมาแล้วครับตอนนี้ดูวงในมวยเข่ายังเพชรนิรันดร์จะตีได้หรือเปล่านะครับมาโดนการไล่แขนของน่ารักครับ
อ้าวยังมีเวลาอีกยกนี้ก็แค่ยกสามเออฝ่ายแดงเพชรนิรันดร์นะครับน้ำเงินน่ารัก ต้นกลางปลายนี่กรรมการวิสูตรยิ่งอุปการเอ้าสับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามครับต้องเอาคืนหน่อยครับ น่ารักสจโต้งปาจีนอ่ะปักหลัก พยายามดึงให้เพชรนิรันดร์รุ่นพี่นะครับอายุมากกว่าเจ็ดปีครับยี่สิบเจ็ดกับสิบโอ้โหดูครับแกหักง่ายๆเลยครับ
โอ้โหหลักเหลี่ยมนี้ไม่ธรรมดานะครับเรียกว่าตบนิดเดียวนี้หัวทิ่มไปเลยมาแล้วไม่สนแล้วตอนนี้ต้องเดินให้เร็วขึ้นแล้วนะครับทางด้านของเพชรนิรันดร์น่าจะมีแผลแตกหรือเปล่าครับตอนนี้
โอ้อาวุธแกเยอะมากเลยนะ น่ารักเนี่ย โอ้มาอีกท่าไหนตอนนี้ แต่ว่า มวยนี่มันต้องดูห้ายกแต่ว่าตอนนี้นะตั้งได้โต้ได้อาวุธแรงแต่ว่าปลายนี่เรามาลุ้นกันว่าเพชรนิรันดร์นี่จะตามยังไงเอา
อะไรก็เกิดอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอ่าแล้วเพชรนิรันดร์นี่เป็นประเภทแบบทนมือทนเท้าด้วยครับโอ้หมัดซ้ายแม่ต้องระวังหมัดซ้ายตรงของน่ารักนะครับแกต่อยไปดื้อๆครับไม่บอกไม่กล่าวก่อนเลยครับ
เรียกว่าทิ่มไปตรงๆนะครับเอาแล้วครับแล้วก็แม่นด้วยครับมาดูกันทางด้านของเพชรนิรันดร์ถ้าเดินเข้ามาไม่ระวังประมาทนี่โอ้โหมีสิทธิ์หล่นได้ตลอดนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่สนแล้วครับพยายามจะบู๊อย่างเดียวเป็นมวยที่ชกสนุกอยู่แล้วนะครับทางด้านของเพชรนิรันดร์ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะครับ
อ้าวหาเรื่องอย่างเดียวแล้วตอนนี้โมโหแล้วโอ้โดนได้ยังไงคิดอย่างนั้นเอาซ้ายไป น่ารัก น่ารักเอา ซ้ายสวยเอาขวาเพชรนิรันดร์บูแล้วบูแล้วบูแล้วเอากรรมการวิสูตรเอาโอ้โหเตะ เตะฝังแข้งเลยนะครับซ้ายของน่ารัก
เพชรนิรันดร์ก็เดินครับอาจจะต้องโดนไปก่อนครับโดนไปก่อนครับ ประเภทแรดเรียกพี่อยู่แล้วครับวงในมาบิดมาเอาละครับกระตุกจับได้จับได้แล้วครับจับได้แล้วครับ อ่าอย่าลืมนะครับว่าผลงานหลังๆเพชรนิรันดร์นี่ชนะมวยจากค่ายเพชรยินดีมาสองคนซ้อนครับไม่ว่าจะเป็นไก่ป่าแล้วก็เดชยาครับ
เรียกว่าพยายามจะชวนทะเลาะแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของเพชรนิรันดร์แต่ยังปล้ำในได้ไม่ถนัดนะครับเพราะว่าน่ารักนี่หลากหลายเหลือเกินนี่แหละครับโดยเฉพาะศอกหมัดนี่รบกวนอยู่ตลอดเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกต่อไปครับ
ท่านผู้ชมครับมาดูภาพช้าๆนะครับยกสามฝ่ายแดงเพชรนิรันดร์นะครับน้ำเงินน่ารักโอ้น่ารักแกก็วันนี้ รามาศูนย์ขว้างขวานเลยอ่ะ นะซ้ายอีกทีหนึ่งแหม สวมวิญญาณของกังวานเล็กหรือว่าก้องพิภพมาเลยนะครับน่ารักนี่เพชรนิรันดร์แกก็อึดแล้วก็ทนแกก็ชนอย่างเดียวเลยทีเดียววันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์แล้วก็คุณอดิเรกศรีประทักษ์ด้วยนึกถึงโตโยต้าเคมอเตอร์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาขาเข้าสู่บริการ สิบเก้า แห่งรับประกันยนต์ แปด ปีรถผูกถึง สิบ ปี ศูนย์สอง นะครับ หกหกสอง หกห้าห้า จากเคมอเตอร์แล้วก็ทั้ง ซี พี เมจิทั้ง ห้า ดาวด้วยนะครับเจียวเชือกหมูเซินเจียวหนัง แล้วก็เจียไตชัวเดะเดะเลยทีเดียวไทยนครพัฒนาจำกัดทิฟฟี่แอนตาซินโสมโอทีโสมกริตังกุจับราแปงสุพรรณคู่คุณพิชัยกิติธินี่เลยครับวันนี้มา แล้วก็คุณณรงค์ว่องประเสริฐการด้วยครับคุณออสครับ
อ่ะตามกันต่อนะครับ ผ่านไปสามยกแล้วนะครับเพชรนิรันดร์กับน่ารักคู่เอกนำรายการครับศึกมวยไทยมรดกคนไทยครับยังคงต้องเดินต่อนะครับเพชรนิรันดร์แหมเพราะว่าก้นเตี้ยไปครับในช่วงยกที่สองเวลายังเหลืออีกเยอะครับยกสี่กับยกหน้าครับอ้าวเข้าในปั้มแล้วครับล็อกชวนทะเลาะชวนทะเลาะในครับ
เอาละครับจะตีได้หรือตีไม่ได้ไม่รู้นะครับแต่ว่าตอนนี้เพชรนิรันดร์นี่มียาฉีดมาแล้วนะครับหนึ่งแสนบาท ต้องพยายามเบียดเต็มที่ครับโอ้แต่ดูแล้วน่ารักนี่จังหวะฝีมือผิวหลากหลายเหลือเกินแล้วก็ศอกนี่อันตรายนะครับเรียกว่าโดดเข้ามานี่โดนทุกทีครับทางด้านของเพชรนิรันดร์
อ้าว นี่แหละครับเรื่องเชิงเรื่องเชิงไม่สนแล้วขอชนอย่างเดียวว่าข้างหน้ามีสิบล้อก็ต้องต้องชนนะครับเพชรนิรันดร์พอไอ้สุดหมัดนั้นไปไอ้สินะจะต้องแก้ให้ได้ยกนี้ยกสี่ลุยดับเครื่องชน
ต้องโอ้โหศอกนี่ยังน่ากลัวนะครับอ่ะหักมาตีตีอ่ะความพยายามอยู่ที่ไหนนี่เขาบอกว่าความสำเร็จนี่มันจะอยู่แถวนั้นนะครับแต่ต้องตีให้ได้ครับจะต้องบดต้องเบียดให้น่ารักนี่ อ่อนแรงให้ได้ครับ
ดูว่าน่ารักเองนี่วงในก็พยายามตั้งพยายามขวางนะครับไล่แขนเอาไว้ทำให้ทางด้านของเพชรนิรันดร์นี่ยังตีไม่ถนัดนะครับแล้วก็มีเหลี่ยมกระตุกด้วยทำให้เสียหลักไปเหมือนกันเอาละครับมาดูกันนะครับว่าเวลาที่เหลือทางด้านของเพชรนิรันดร์ซึ่งพยายามจะเดินเบียดปล้ำในให้ได้นะครับแต่ก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ
นี่แหละครับทางน่ารักก็ใช้วิชาใช้วิชาตัวเบาว่างั้นเถอะอ่อนนอกอ่อนในแข็งนอกแข็งในอยู่งั้นน่ะนะแกทู่ซีทู่ซีไปเรื่อยนะครับเพชรนิรันดร์ยังขยมขยมขยมยังตีไม่ได้
วันนี้นี่อึดอัดพอสมควรเลยนะครับเพชรนิรันดร์ เพราะคอพอเข้าในได้แล้วนี่แหมน่ารักดูครับ แกมีกำแพงแกมีตั้งมีงัดโอ้โหแล้วสุดท้าย อาอาศัยเหลี่ยมตัวด้วยครับบิดนิดเดียวครับ
ไม่สนนะครับยาฉีดรออยู่นะครับทางด้านของเพชรนิรันดร์เอาแล้วครับพยายามจะเสี่ยงหมัดแล้วครับตอนนี้ต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในแต่ก็ยังตีไม่ได้นี่ครับวงในเนี่ยเพราะว่ามาโดนทางด้านของน่ารักนี่ไล่แขนเอาไว้สร้างปัญหาให้กับเพชรนิรันดร์พอสมควรนะครับแต่เวลายังเหลือครับ
แม่ไอ้ลูกนั้นน่ะสิไอ้ลูกที่สุดๆนั่นที่ทำให้เพชรนิรันดร์นี่ขาดแล้วทุกอย่างขาวขอชนอย่างเดียวข้างหน้ามีอะไรก็แล้วแต่ขอชนอย่างเดียวนะครับเพชรนิรันดร์
โดนไหมครับบวกตอนนี้เพชรนิรันดร์บอกบวกแล้วครับ อ่านี่เป็นขวัญใจท่านรองอีกคนนึงนะครับอย่างที่ผมได้แจ้งไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วครับสามไฟหลังนี้อัดฉีดรวมกันนี่เกือบเกือบห้าแสนนะครับ
เอาละครับไม่สนแล้วครับตอนนี้เน้นหมัดแล้วครับทางด้านของเพชรนิรันดร์โอ้แต่เข้าไปนี่โดนบิดเหลี่ยมอีกแล้วก็วนไปรอบๆเวทีนะครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่งแล้วครับตอนนี้ทางด้านของน่ารักเอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
ท่านผู้ชมครับมาดูภาพช้าๆนะครับในยกที่สี่โอ้โหเพชรนะครับ มาน้ามากเลยเพราะไอ้หมัดนั้นหมัดเดียวอ่ะที่โดนต่อยสุดไปนะครับแกก็เลยจะต้องแก้ให้ได้เรื่องแชงแชงไม่เอาแล้วแกลุยอย่างเดียวแต่น่ารักวันนี้โอ้โหแกมาแบบ แกมาแบบครบเลยอะทุกอย่างนะครับแข้งครึ่งนี่อ้าวผ่านมาสี่ยกนะครับวันนี้ก็ต่อยที่สนามมวยชั่วคราวนะครับลานกีฬาอบจ บุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ แล้วก็คุณอดิเรกศรีปาทักษ์ด้วยนึกถึงโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับทั้งหมดยี่สิบเอ็ดสาขาศูนย์สองนะครับหกหกส องหกห้าห้าห้าจากเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ
เอาละครับยกสุดท้ายนะครับคู่เอกของรายการศึกมวยไทยมรดกคนไทยครับ ส่งทุกท่านเข้านอนฝันดีครับอ่ะต้องวัดดวงแล้วนะครับเพชรนิรันดร์อุ้ยหมัดหมัดมาแล้วครับหมัดมาแล้วครับเอาละครับเวลาเหลือไม่เยอะต้องต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวแล้วครับเพชรนิรันดร์
มีหมัดเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับพยายามที่จะไล่ต่อยหมัดอย่างเดียวมาดูกันนะครับว่าทางด้านของน่ารักจะแก้ยังไงนะครับไม่ประมาทอยู่แล้วนะครับทางด้านของน่ารักพยายามสวมหมวกกันน็อกแล้วก็พลิ้ววนไปรอบเวทีแต่ว่าเพชรนิรันดร์นี่ไม่ยอมครับตอนนี้เอาเบียดเข้าไปต่อยหมัด โอ้โหซ้ายโดนซ้ายนะครับซ้ายของทางด้านน่ารักนี่หนักแรงครับ
เอายังไงยังไงก็ต้องลุยแล้วเพชรนิรันดร์นะครับเพราะว่าสุดไปลูกนั้นนะครับต้องแก้ให้ได้แม่แต่น่ารักวันนี้นะครับแกก็มาแบบฝีมือล้วนๆเลยอะนะกำลังแกก็ไม่ตกนะครับออกไปออกมาตลอดต้องชนให้ถูกที่ด้วยนะครับเพชรนิรันดร์แกยิ่งโมโหใหญ่ตอนนี้กะจะแก้ให้ได้ด้วยนะครับ
อ่ะก็ฝากความหวังไว้ที่กำปั้นแล้วนะครับเพชรนิรันดร์เอาศอกด้วยครับ ถ้านารักมาบวกด้วยก็ไม่แน่เหมือนกัน เวลายังเหลือนะครับอีกนาทีครึ่งครับ
เรียกว่าไม่ประมาทแล้วนะครับก็อยู่ที่ว่าทางด้านของเพชรนิรันดร์เวลาที่เหลือนี่มีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับต้องนับต้องน็อกเท่านั้นเลยครับเพราะตอนนี้ดูทางด้านของน่ารักจะมั่นใจจะคุมเกมนะครับขยับออกซ้ายทีขวาทีแล้วก็มีลูกถีบสกัดเอาไว้ครับ
แม่คุณสายชนชัยพัสกุลนะครับแกก็ดูรายการนี้โอ้โหยันดึกเลยแกบอกชอบมากเลยเจ้านี่แหละครับเป็นผู้จัดการของจิวเจิ้งปู่เซินจิวหนังเอาไล่อีกไล่อีก ไล่อีกเพชรนิรันดร์นะครับน่ารักแกกาดไม่ตกออกแม่ไปเรื่อย
อืมซ้ายครับเตะไปที่ท่อนแขนด้านขวาเลยนะครับเตะเนี่ยครับเตะยัดอุ้ยหมัดมาโอ้แต่ว่าน่ารักนี่ไม่ยอมครับพอโดนต่อยนี่แกสวนศอกเลย อ่ะเพชรนิรันดร์ครับ ยังไม่ท้อยังไม่ยอมเหลืออีกครึ่งนาทีครับ ทุกวินาทีนี่มีค่าครับมีค่าครับถ้าพลิกได้นี่โอ้โหมหาศาลเลยครับ
เรียกว่าไม่ใช่แสนเดียวแล้วนะครับน่าจะมีมากกว่านั้นแน่นะครับตอนนี้ถ้าพลิกชนะได้ทางด้านของเพชรนิรันดร์เอาละครับเวลายังเหลืออยู่อีกยี่สิบวินาทีครับตอนนี้ปล่อยให้ทางด้านของเพชรนิรันดร์นี่พยายามรุกไล่ครับ
เอา เอาไล่มา แม่ วันนี้โอ้โหสวมบทพระเอกเลยน่ารักโอ้สมองดีออกไปเรื่อยนะครับนี่ แม่คู่นี้ ซ้ายซ้ายอีกแล้วสวมบทกลางวันเล็กเลยทีเดียวหมดยกสุดท้ายนะครับ รอสักครู่เดียวนี่แหละครับนักมวยพอชกไปแล้วเนี่ยรู้เลยรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับคารวะกันตามธรรมเนียมเลยทีเดียวน่าประทับใจจริงๆนะครับในเรื่องของมวยไทยของเรา รอกรรมการผู้ตัดสินหน่อยนะต้องดูใบให้คะแนนจากกรรมการด้านล่างทั้งสามมุมกรรมการวิสูตรเดี๋ยวกรรมการก็ดูใบแรกก่อนข้ามไป ใบที่สอง นะครับ ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับน้ำเงินวันนี้ชกได้ดีมากๆเลยเป็นฝ่ายชนะนะครับน่ารักน่ารักนี่ชกตามชื่อเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับเราต้องขอบคุณนะครับต้องขอบคุณเลยทีเดียวทั้งบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์คุณ อดิเรกศรีพิทักษ์ท่านณัฐพงศ์วิเศษไพฑูรย์ นึกถึง โตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์นะครับแล้วก็ ซี พี เจริญโภค